สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับมาเล่นน้ำปลาน้ำเขาเบิงปลาเบิงเขารอบๆตัวกันเด้อพี่น้องเด้อมันสดชื่นะน้นช่วงนี้เดี๋ยวกับฝนเดี๋ยวกับแดดเดี๋ยวกับฮ้อนเดี๋ยวกับหนาวค้นแพร่อ,อากาศพวกนี้นะพี่น้องพวกนี้สิเป็นพื้นเป็นตุ่มล้มพิษนะ เป็นล้มพิษขึ้นเลยแหละรู้รู้รู้ว่าพวกเจ้าก็เป็นเป็นน้ำตนน้ำโตน้ำดากนะเก่าจนดากถลอกปอกเปิกไป <laughs> เคยบอกพี่น้องไอ้ล้มพิษนี่แข้งเกา่าแข้งคั้นแข้งคั้นแฮ้งเกา่าอะ่ะมันไปเรื่อยๆนะครับมือนี้อีสานบวเจ้ามีสูตรเด็ดสูตรแบบธรรมดาบ้านเขาเลยพี่น้องเนาะแบบ าปุ๊บเนี่ยหายหายคันเน่ยต้องไปซื้อยกดอกยาเม็ดน้อยๆแผงละเจ็ดสิบแปดสิบไอพวกคิมบต้องไปซื้อมันเอานี่แหละบรต้องต้องไปเสียตังค์จ้อยอันดับแรกให้พี่น้องไปหาใบพูก่อนเดอ้อนี่ใบพูแล้วก็หมากๆแล้วก็เหล้าขาวนิดนึงแต่บต้องไปซื้อไปลอยเอาน้ำตาหมากแม่ส้นนั่นนะ่ะ น้ำเมียเจ้าก็ได้เมียเจ้าเขี้ยวปากนะครับเอเรากะไปขอน้ำมูที่เขาตั้งวงกันเยอะนั่นนะไปขอเอาไม่ต้องเสียตังเลยได้มาแล้วสีเฮ็ดจังไดนวะตีพี่น้องนี่หมากหมากเด้ออันนี้ใบผูใบผูสดเนาะนี่เขาก็สีแกเอาเอานวลไนข้างในมันนี่พี่น้องเนาะเอ้ข้างในมันนี่เนาะแกเอา แกเอาลองสินะครับแกได้แล้วนะแกได้แล้วเฮาสิเอาหมากหมากมะอจากใบก็ได้แล้ว,ว,วแต่ะนะมักขยําอันนี้เน้นยํำให้พี่น้องตำไส้โคกเอาเด้ออันนี้อีสานบ่เจ้าเฮ็ดเป็นแนวทางเนาะเฮ็ดแบบบุฟเฟ่ยู่กลางตานะครับ <c oughs> นี่เฮาก็สิตำนะพี่น้องเนะาะตำเลย เขาตำได้ละเอียดแล้วนะพี่น้องนะอันนี้ถ้าใส่โคกตำกับสีละเอียดกว่านี้แด้พี่น้องเลยบัดที่นี่เขาเติมเหลาขาวลงนิดนึงนะครับเติมเหลาขาวนิดนึงนะพี่น้องนะนิดเดียวเพราะต้องไปลายเพราะเห็นเป็นน้าแอะแกะนะ่ะอันนี้ใส่เพื่อผสมสมุนไพรซื้อๆนะครับหลังจากเขาผสมเรียบร้อยนะมีผูมีหมากแล้วก็มีเหลานิดนึง นะครับเนี่ยก็สีออกมาสิสูตรง่ายๆมีซํานี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าผลของมันนี่ยังสี่เลยหายอลยเพรต้องไปรอเวลาบพต้องไปง่วงเอาหาวนอนคือยังพวกยาไปซื้อน้ำล้านเขาเนาะอันนี้ทาปุ๊บหายคันปับ๊บ <laughs> บอเซียร้องครับต้องร้องนะครับแค่ล้มพิษอันนี้มาเพื่อขยจัดล้มพิษโดยเฉพาะ <laughs> หอมด้อพี่น้องหอมหอมคือยังกินหมากผู้่าน,น่ะย้ำเพื่อนเที่ยวหมากเห็นบอกครับสมุนไพรบ้านเขามันมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่เขาเอานั่นมาใส่นี่นิดนึงเอานี่มาใส่นั่นนิดนึงเดี๋ยวก็เป็นสมุนไพรรักษาดีกว่ายาน้ำร้านค้าเสียว่ล่ะโบเสียก็ลองเบิงลองเบิงกอนเนาะ ครับนี่ก็เป็นสมุนไพรบ้านเขาหาง่ายใส้ได้ผลอิเลนะพี่น้องเนะาะบม่ต้องไปยุ่งยากกับล่านโค้งล้านข้าเขาหรอกปล่อยเขาโลดของเขามันมีอยู่ในตวัวอยู่แล้วน้ำบ้านเจ้าเมีย <laughs> น้ำเมียเจ้าเนี่ยนะ่ะ <laughs> ย่าเหวอเทเวเมียเขี้ยวหมากจ้อยๆอยู่นะั่นน่ะรักมาโลด <laughs> ซอยกันไล่ซอยกันแช์โรดพี่น้องนะให้คนอื่นได้รู้น้ำนะ่อย่าไปขี่ที่หลค้ามรูเนะนะ บ่ได้เสียตังค์อแค่แครถ <laughs> อีสานบ่เจ้ายังมีสมุนไพรดีๆเพื่อพี่น้องอีกเยอะนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป <laughs> คลิปนี้อีสานบ่เจ้าสวัสดีครับ